สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำไข่ยัดไส้ย่าง ซึ่งเป็นการทำครั้งแรก ไม่รู้หน้าตาจะน่าทานหรือเปล่านะคะ ก่อนรับชมคลิปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ก็จะเริ่มจากการล้างไส้นะคะ โดยนำมาล้างในก๊อกน้ำนะคะ เปิดน้ำผ่านไส้หมูนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ก็ค่อยๆล้างไปทีละเส้นนะคะ ล้างให้ครบทุกเส้นนะคะ เพื่อไม่ให้ไส้นั้นมีกลิ่นนะคะ และก็ให้มันสะอาดค่ะ เมื่อล้างทีละเส้นครบแล้วนะคะ จากนั้นก็มาเปิดน้ำล้างทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็นำแป้งมันนะคะ ใส่ลงไปในไส้ 3 ช้อนนะคะ เกลือ 1 ช้อนนะคะ น้ำส้มสายชู 3 ช้อน คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้ไส้นั้นสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่น จากนั้นนำมาล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าไส้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ล้างผ่านน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่ง ใช้มือขยำขยำแล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ค่ะ ไส้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ จากนั้นก็ใช้ด้ายนะคะ นำมามัดตรงปลายของไส้นะคะ แล้วเวลามัดก็ต้องมัดให้แน่นนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราหยอดไข่ลงไปหรือว่าเทไข่ลงไปนั้นไข่จะได้ไม่รั่วออกมานะคะ ก็มัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จครบทุกเส้นนะคะ จากนั้นก็มาเตรียมไข่นะคะ ตอกไข่ 4 ฟองนะคะ ใส่รสดี ใส่พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว น้ำเปล่า จากนั้นก็ตีไข่นะคะ ให้ละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นก็จะนำไข่ที่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ มาเทลงไปในไส้นะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้กรวยหรือว่าที่หยอดนะคะ ก็เทลงไปให้มันเต็มนะคะ แล้วก็จัดๆนะคะ จากนั้นก็ค่อยมัดปากอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะทำไปทีละเส้นนะคะ นำไส้หมูนะคะมานึ่งในซึ้งนะคะ นึ่งด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ เมื่อไข่สุกนะคะ พักให้เย็น จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ พอดีคำนะคะ นำไม้มาเสียบนะคะ เพื่อที่จะนำไปย่างในเตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็นำมาย่างในหม้ออบ 5 นาทีค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ รสชาติกรอบนอกนุ่มในอร่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ไข่ยัดไส้ย่างหม้ออบ น้ำจิ้มรสเด็ด รับประทานร้อนๆ อร่อยค่ะ